You guys, can you hear? Ding, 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 ding. Wow, it's so beautiful. Very, very big. สาธุเจ้า I love this. So classic, beautiful. And here you can see the train. This is train station here. Windy, but it's not <laughs> disturb, disturb a little, but I'm trying to do the best video and try to speak uh, English language or Finnish language and another language also. Also, <laughs> oh, zoo is frozen. Cannot open the zoo. Oh, here it's easily. Look, easily to come by train. So I live here about two days. So after that, I will go to another country. Oh, beautiful. สาธุเจ้า ได้หันนี่ก็เป็นบุญตาละเจ้าชีวิตนี่อะ มีโอกาสได้หัน ถือว่าสุดยอดละเจ้า จากอดีตถ้าบ่มีอดีตก็บ่ทำให้เราแบบกระตือรือร้น หรือบ่ทำให้เราแบบกระเสือกกระสนหรือพยายามนี่นะเนาะ เพราะอดีตนี่ตึงยากจนยากจนขนาดนักเจ้า มองก็มองคนอื่นเปิ้นกินเอา เราหิวเราก็ไปกินน้ำแทนเอาอีกอะเนาะ เพราะเราบ่มีตังค์ซื้อน่ะเจ้า <laughs> สมัยตะเมินน่ะเนาะ โจกดีล่ะเจ้าครอบครัว เป็นแรงผลักดันช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้ได้ร่ำได้เรียน อันถ้าเราบ่ได้ร่ำได้เรียนนี่ก็ตึงบ่รู้จะมีบุญวาสนาได้อะหยังก็ เพราะเราก็คิดว่ายังไงการเรียนมันก็ยิ่งเราจนเรายิ่งต้องเรียนน่ะเจ้า กัดฟันน่ะเจ้า มันแล้วแต่คนน่ะเจ้าเนาะ จะเนี่ย แต่ก็มันก็อย่างว่านะเจ้า ยิ่งสมัยนี้ยิ่งยากไปกันใหญ่ ว่าสมัยตะเมินเรายากแล้วสมัยนี้ยากเข้าไปกันอีก บ่มีเรียนก็กู้ยืมอะเจ้า กู้ยืมเรียนหนังสือ พอเราเรียนจบเราทำการทำงานเราก็ส่งจนครบหมดอะเจ้า บ่เป็นหนี้บ่เป็นอิหยังเขาก็สบายใจแล้วเจ้าชีวิตนี้ กินอิ่มนอนหลับก็ปอเนาะ แต่ถ้าไขมีโอกาสนะเจ้า มาเถอะเจ้า เปิดหูเปิดตาเจ้าชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอนเจ้า เกิดมาครั้งหนึ่ง พอมาหันแล้วมันตึงสุดยอดอะ มันสุดจะบรรยายแหละเจ้า สำหรับคนรวยนี่คือธรรมดามากอะเนาะ แต่เรามันแค่มนุษย์คนน้อยน้อยตัวน้อยน้อยคนยากคนจน กว่าจะมาถึงจุดนี้นี่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมานัก คนรวยนี่เงินนี่ <laughs> ไปเที่ยวหลายรอบโลกได้เลย ไปแผวพู้นน่ะ ดาวดวงจันทร์ดวงอังคารพู้นน่ะเจ้า สำหรับเรามนุษย์เงินเดือนเราแค่พอมีพอกินจะนี่ เราได้มาหันนี่ถือว่า โอ้ จาดนี่ ทั้งจาด ชีวิตนี่คุ้มค่าขนาดนัก ถ้าบ่ได้ครอบครัวที่เมืองไทย บ่ได้ครอบครัวที่ฟินแลนด์ช่วยสนับสนุนทำซ้ำ โอ้ย บ่ได้หันอะหยังอะจ้ะนี่ มัน นี่มันกว้างนะเจ้า ต้องเดินไปผ่อรอบรอบเลยนะเจ้า และอ้ายเปิ้นก็ยังจะต้องไปทำหลายประเทศอยู่นะเจ้า อันนี้รู้สึกทริปนี้จะสี่ประเทศมั้ง อันนี้ผ่านไปสองแล้วจ้ะ เหลือสองกันเนาะ แล้วเจอกันอีกนะเจ้า ขอบคุณเน้อ ที่ฮับ รับชมนะเจ้า อาจจะเป็นมือใหม่อยู่คือ จุดประสงค์ก็คือแค่ เอ่อ ฮื้อได้มาหันว่า เออเนาะ เนี่ยเจ้า เพราะว่าถ้าการเดินทางจริงๆแล้ว มันจะบ่มีหรอกเจ้าความ มันจะต้องมีอุปสรรคพ่องอะนะ เดินทางมานี่นะ <laughs> สะเปอะสะปะเดินทางมาได้หมดลากกระเป๋าเอย อะหยังเอย ครัวพะรุงพะรัง ซ้ำตอนนี้โควิดอีกต่างหาก ก็ซ้ำต้องใส่หน้ากงหน้ากากปิดหมด จะแต่งหน้าทาปากก็ลำบาก <laughs> โควิด โควิดมานี่ชีวิตทุกคนชาวโลกเปลี่ยนนะเจ้า สนาม อ่า สถานีไอ้รถไฟเปิ้นก็ตึงเหมาะดีแต๊นะ รถไฟนี่มั่นใจเจ้า สะอาดสะอ้านแล้วก็ เอ่อ ปลอดภัยนะเจ้า ประเทศแถบ แถบยุโรปแถบจะนี่นี่มันตึงปลอดภัยเจ้า แค่นี้นะเจ้าเน้อ ยังไงก็รับชมกั๋นไปถำเมินเมินเน้อ เป็นกำลังใจให้จิม ถ้าสะดวกกด Subscribe กดอะหยังให้จิมเน้อเจ้า กดไลก์กดแชร์ให้จิมเน้อ นี่ก็เป็น เอ่อ สาวเหนือเจ้า <laughs> เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนะเจ้า เฮาก็ทำเท่าที่เฮาทำได้นะเจ้าเนี่ย วิดีโอถือถ่ายคนเดียวกันนะ <laughs> แค่นี้นะเจ้า ร่ำรวยกูคู่กูคนเจ้า รวยๆเฮงๆอย่าเจ็บอย่าจนเจ้า กินอิ่มนอนหลับเจ้า บ๊ายบายเจ้า